ตอนนี้มีเรื่องน่าสนใจเกิดขึ้นที่ประเทศจีนครับ คือเขาได้เปิดตัวเครือข่ายเชิงพาณิชย์ที่ทำความเร็วได้สูงสุดถึง 10 กิกะบิตต่อวินาที ซึ่งมันก็คือการต่อยอดจากเทคโนโลยี 5G ที่เราใช้กันอยู่นี่แหละครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่าเทคโนโลยีเบื้องหลังความเร็วระดับนี้มันคืออะไร แล้วเขาเอาไปใช้งานจริงในด้านไหนกันบ้าง แต่ก่อนจะไปลงลึกเรื่องเทคนิคกันเนี่ย ลองจินตนาการตามกันเล่นๆ ก่อนนะครับว่า ถ้าเกิดอินเทอร์เน็ตบนมือถือที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้เนี่ย มันเร็วขึ้นกว่าเดิมถึง 10 เท่า เราจะเอาความเร็วระดับนั้นไปทำอะไรกันได้บ้าง คำถามนี้แหละครับที่จะช่วยให้เราเห็นภาพเลยว่า ความเร็วที่เรากำลังจะพูดถึงกันเนี่ย มันมหาศาลขนาดไหน เทคโนโลยีที่เป็นหัวใจสำคัญของความเร็ว 10 กิกะบิตก็คือสิ่งที่เรียกว่า 5G Advanced ครับ หรือเรียกสั้นๆว่า 5GA ต้องย้ำตรงนี้ก่อนนะครับว่านี่มันยังไม่ใช่ 6G นะ แต่มันคือการอัปเกรดเครือข่าย 5G เดิม ให้เก่งขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเลย ทั้งเรื่องความเร็วในการดาวน์โหลด อัปโหลด แล้วก็การตอบสนองที่ไวขึ้นมากๆ เอาละครับ เพื่อให้เห็นภาพการใช้งานจริงกันมากขึ้น เราลองมาดูกันหน่อยดีกว่าว่า ความเร็วระดับนี้เนี่ย พอเอาไปใช้จริง ๆ แล้ว มันให้ประสบการณ์แบบไหน อันนี้เป็นคำพูดจากทีม IT24 Hours ที่เขาได้บินไปลองของจริงที่เซี่ยงไฮ้เลยนะครับ เขาบอกว่าตามทฤษฎีแล้วเนี่ย ความเร็วสูงสุดมันเร็วกว่า 5G ถึง 10 เท่าเลยทีเดียว เราก็เลยต้องมาลองสัมผัสประสบการณ์จริงกันที่นี่ ที่เซี่ยงไฮ้ประเทศจีน นี่ก็เป็นการยืนยันนะครับว่า เทคโนโลยีนี้มันไม่ใช่แค่โปรเจกต์ในห้องแลบอีกต่อไปแล้ว แต่เริ่มเปิดให้ใช้งานกันจริง ๆ แล้วในบางพื้นที่ และนี่แหละครับ ตัวเลขความเร็วสูงสุดในทางทฤษฎี 10 กิกะบิตต่อวินาที ตัวเลขนี้มันไม่ใช่แค่เร็วขึ้นเฉยๆ นะครับ แต่มันคืออัตราความเร็วที่สูงพอจะปลดล็อกการใช้งานรูปแบบใหม่ๆ ที่เราอาจจะยังนึกไม่ถึงในตอนนี้ได้เลย ต่อไปเราจะมาเจาะลึกเรื่องเทคนิคกันอีกสักหน่อย ว่าเจ้า 5G Advanced ที่ว่าเนี่ย มันมีอะไรที่แตกต่างไปจาก 5G เดิมๆ ที่เราคุ้นเคยกันบ้าง ถ้าลองเอามาเทียบกันหมัดต่อหมัด ก็จะเห็นความแตกต่างชัดเจนเลยครับ ความเร็วดาวน์โหลดของ 5GA พุ่งไปที่ 10 กิกะบิต ในขณะที่ 5G เดิมๆ อยู่ที่ประมาณ 1 กิกะบิต ส่วนความเร็วอัปโหลดก็เพิ่มขึ้นเป็น 1 กิกะบิตเหมือนกัน แต่อีกจุดหนึ่งที่สำคัญมากๆ เลยก็คือค่าความหน่วงหรือ latency ที่มันต่ำลงมาก ซึ่งนี่แหละครับที่เป็นหัวใจสำคัญของการใช้งานที่ต้องการความแม่นยำและการตอบสนองที่ฉับไวแบบสุดๆ แน่นอนว่าการจะอัปเกรดไปสู่ 5GA ได้เนี่ย มันก็ต้องมีพื้นฐานที่ดีรองรับอยู่แล้ว ซึ่งปัจจุบันในจีนมีสถานีฐาน 5G ติดตั้งอยู่แล้วกว่า 2 ล้าน4แสนแห่งทั่วประเทศ โห คือมันเยอะมากนะครับ พอมีโครงข่ายที่แข็งแรงและครอบคลุมขนาดนี้ การอัปเกรดไปสู่เทคโนโลยีที่สูงขึ้น มันก็เลยทำได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับ ทีนี้พอมีความเร็วที่เพิ่มขึ้น แล้วก็ค่าความหน่วงที่ต่ำลงมากๆของ 5GA อยู่ในมือแล้ว เขาเอาไปประยุกต์ใช้กับอะไรในชีวิตจริงกันบ้าง เรามาดูกันครับ ตัวอย่างแรกเลยก็คือการใช้งานในสนามบินครับ คือปกติแล้วเนี่ยเสาสัญญาณมันก็ทำหน้าที่แค่รับส่งสัญญาณใช่ไหมครับ แต่สำหรับ 5GA เนี่ยตัวเสาสามารถทำหน้าที่เป็นเซ็นเซอร์ตรวจจับวัตถุได้ในตัวเลย ทำให้สามารถเฝ้าระวังพื้นที่รันเวย์กับน่านฟ้าได้ตลอด 24 ชั่วโมง แล้วเขารายงานว่ามันตรวจจับวัตถุแปลกปลอมได้แม่นยำถึง 99% เลยทีเดียว ถัดมาก็คือการใช้งานในกลุ่มธุรกิจที่เขาเรียกว่า low altitude economy หรือถ้าพูดให้เห็นภาพง่ายๆ ก็คือพวกโดรนนี่แหละค่ะ อย่างบริการโดรนส่งของของบริษัทเม่ถวน ในเมืองใหญ่อย่างเซินเจิ้นและเซี่ยงไฮ้ก็ต้องอาศัยเครือข่าย 5GA ที่มีค่าความหน่วงต่ำมากๆ นี่แหละค่ะ ในการควบคุมโดรนให้บินได้แบบเป๊ะๆ ปลอดภัยแล้วก็เสถียรสุดๆ ส่วนในด้านคมนาคมนะครับ ที่เซี่ยงไฮ้เขามีเส้นทางสาธิตสำหรับเทคโนโลยีที่เรียกว่า Vehicle to Everything บนเครือข่าย 5GA เป็นแห่งแรกของโลกเลย คือมันทำให้รถยนต์เนี่ยสามารถคุยกับทุกอย่างรอบตัวได้ ไม่ว่าจะเป็นรถคันอื่น สัญญาณไฟจราจร หรือแม้แต่ระบบคลาวด์ด้วยค่าความหน่วงที่ต่ำแค่ 20 มิลลิวินาทีเท่านั้นเอง คือตอบสนองเร็วมาก เพื่อรองรับรถยนต์อัจฉริยะในอนาคตครับ ในภาคอุตสาหกรรมก็ไม่น้อยหน้าครับ เครือข่าย 5GA ถูกเอามาใช้ในโรงงานอัตโนมัติ ทำให้เครื่องจักรกับ AI คุยกันได้แบบเรียลไทม์ไม่มีสะดุดเลย ซึ่งพอทุกอย่างมันทำงานประสานกันอย่างราบรื่นเนี่ย มีข้อมูลบอกว่ามันช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตได้ถึง 10% แถมยังลดต้นทุนการดำเนินงานได้อีกด้วย แต่เรื่องราวมันยังไม่จบแค่นี้นะครับ 5G Advanced เนี่ยถือเป็นก้าวที่สำคัญมากๆก็จริง แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็มีการวิจัยและทดลองเทคโนโลยีสำหรับอนาคตที่ไกลกว่านั้นควบคู่กันไปด้วย และหนึ่งในเทคโนโลยีที่ถูกมองว่าจะเป็นก้าวต่อไปที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมมากๆ ก็คือการสื่อสารในย่านความถี่ใหม่ครับ เทคโนโลยีที่ว่านั่นก็คือการสื่อสารด้วยคลื่นเทราเฮิรตซ์หรือเทราเฮิรตซ์ครับ ถ้าจะให้อธิบายง่ายๆ ลองนึกภาพถนนดูนะครับ 5G ที่เราใช้กันอยู่อาจจะเหมือนถนน 8 เลน แต่เทคโนโลยีเทราเฮิรตซ์เนี่ยมันเหมือนเราสร้างทางด่วน 100 เลนขึ้นมาใหม่เลย ทำให้มันรองรับข้อมูลได้ในปริมาณที่มหาศาลมากๆ และนี่แหละครับที่ถูกมองว่าจะเป็นหนึ่งในเทคโนโลยีพื้นฐานที่สำคัญสำหรับเครือข่าย 6G ในอนาคต แล้วเขาไม่ได้แค่คิดนะครับ เขาทดลองกันจริง ๆ แล้วผลที่ได้นี่คือสุดยอดมากครับ สามารถส่งสัญญาณวิดีโอความละเอียดสูงผ่านคลื่นเทราเฮิรตซ์ไปได้ไกลถึง 1.2 กิโลเมตร ที่ระดับความสูงกว่า 4,000 เมตร แล้วที่น่าทึ่งคือมันใช้กำลังส่งแค่ 10 ไมโครวัตต์เท่านั้นเอง ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นการสร้างสถิติโลกใหม่ในด้านระยะทางสำหรับย่านความถี่นี้เลยครับ สุดท้ายนี้มันก็นำมาสู่คำถามที่น่าคิดมากๆ เลยครับ ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ความเร็วในการสื่อสารมันไม่ได้เป็นข้อจำกัดอีกต่อไปแล้ว มันจะมีความเป็นไปได้ใหม่ๆ อะไรเกิดขึ้นได้อีกบ้าง เรื่องราวของ 5G Advanced และการทดลองคลื่นเทราเฮิรตซ์ที่เราได้ดูกันในวันนี้ ก็คือภาพสะท้อนที่ชัดเจนของทิศทางการพัฒนาที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้ครับ